สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ เวลาผมทักทายนะผมสังเกตคลิปตัวเองนะ พอทักทายเสร็จจะต้องก้มลงมองวันที่ <laughs> กลัวผิด ไม่หรอก กลัวผิดจริงๆ แหม แล้วก็พี่น้องเราก็จ้องจับผิดเยอะเลย <laughs> เออ เมื่อวานบอกมีจังหวะหนึ่งมั้งเผลอพูดว่า เจอเรอัลมาดริดในรอบรอง โอ้โห โดนตำหนิเลย <laughs> ตำหนิไม่ว่านะ แต่แบบนะ คือเนื้อหาตลอดอะ ไม่ไม่ได้ดูเลยอะ คือพวกเราทุกคนก็รู้แหละว่าผมรู้ว่าเราต้องเจอกับ เปแอสเช แต่บางทีจังหวะปากมันพูดไปเงี้ย โอ้ เอามาเมนแบบเหมือนกับเราแบบไม่มีความรู้มั่วอะไรเงี้ยมันโคตรเลย <laughs> เออช่างมันนะ ก็อ่ะฝากไว้ด้วย วันนี้มีข่าวดีแล้วนะครับข่าวดีข่าวดีสำหรับผมด้วยนะ <laughs> ข่าวดีกับพี่น้องด้วยแหละ อาจจะได้กินของอร่อย ถ้าเปิดใจชื่นชอบนะครับสำหรับน้ำยำรสเด็ดครับ โอเฮเป้นะ เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ เป็น short จะเป็น short cut หรือเป็นคลิปเนี่ยผมลงไปแล้วนะครับ เป็นน้ำยำสูตรพิเศษเลยนะ แล้วก็ใช้มะนาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยคงจะบอกไม่ได้ <laughs> แต่อร่อยแล้วผมมาชิมแล้วนะวันวันเมื่อวันที่วันหยุดนะมาชิมกับยำหลายๆอย่างหลายๆอย่างเอามาทำไม่ว่าจะเป็นสลัดผักนะพี่น้อง หมูย่างโอ้โหเอามาคลุกน้ำยำยำไข่ดาวนะมาม่าเนี่ยใส่ไม่ต้องไปเครื่องอะไรมากเลยแต่ถ้าแบบจะเพิ่มนะก็อาจจะเพิ่มหอมใหญ่เพิ่มแบบผักอะไรเข้าไปนะแต่นี่แทบไม่ต้องเลยนะครับตัดความยุ่งยากเลยขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับเนี่ยขนาดขวดเท่านี้ไปดูในไปภาพได้นะมีทั้งสองขนาดมีขนาดแบบไม่เผ็ดอยากจะไปเติมพริกไปเติมกระเทียมเองจัดการได้เลยแล้วก็มีขนาดเผ็ดกลางโอ้ที่ผมชอบแบบเผ็ดกลางมากนะคือแทบไม่ต้องไม่ต้องจะไปเติมอะไรอีกแล้วอ่ะทำเป็นผลไม้นะครับไม่เป็นยำผลไม้อ่ะทุกทีต้องมาตำโขกโขกโขกไว้ข้างนอกผลไม้เสร็จปุ๊บเอาน้ำยำโอเฮเปนี่ราดลงไปเลยโอ้โหเด็ดขาดจริงครับสองร้อยห้าสิบกรัมครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยพี่น้องโอ้โหราคาจับต้องได้เลยนะครับสำหรับน้ำยำนี่สั่งแล้วก็ผมจะตัดรอบทุกวันอังคารนะครับพอตัดรอบวันอังคารเสร็จปุ๊บเนี่ยวันพุธจะเริ่มทำการผลิตแล้วก็จัดส่งนะเพื่อความสดใหม่ของน้ำยำรับรองเลยนะแล้วก็อยู่ในตู้เย็นได้ประมาณสิบห้าวันนะครับอยู่ในแต่ผมคิดว่าผู้ท่านใช้วันสองวันก็หมดแล้วแหละอยู่ในตู้เย็นในสิบห้าวันหลังจากนั้นรสชาติมันจะกลายเป็น มันจะ drop ลงมาจะกลายเป็นคล้ายๆเป็นน้ำส้มอ่าเป็นอ่าน้ำมะนาวนะก็ต้องเรียนกันให้ทราบก่อนสำหรับ น้ำยำนี้ตัดรอบทุกวันอังคารนะครับเพื่อที่เราจะได้ผลิตทีเดียวและรับรองว่าอย่างนี้เลยนะช่วงโควิดที่ผ่านมาเคยนำไปขายในช่วงของโควิดนะออกรายการที่วงทีวีหลายอย่างเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยโอ้โห นะก็เป็นสินค้าใหม่ของที้ฮวยก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับส่วนทั้งหมูกระจก ทั้งหมึกแก้วคลาสสิกปาเต เอ ยู ตีเบ็ดก็มีเหมือนเดิมอยู่ช่องต่อกับนี่ในเช้านี้ลงคลิปเสร็จก็ต้องหิ้วกระเตงกระเตงครับส่งสามสิบสองกล่องเช้านี้ ขอบคุณมากๆนะไลน์ครับ T O N T C R A B ต้นครับกับภาษาอังกฤษตัวเล็กจัดการมานะอืมขออนุญาต ขายของนิดนึงนะคงไม่ว่ากันนะพี่น้องนะชีวิตทุกวันนี้มันต้องดิ้นรนแหละ <laughs> เคยนึกจินตนาการแล้วมันขายไม่ออก อ่ะวันนี้ขอพูดแบบไม่มีสคริปต์ขอพูดแบบจากใจเลยนะครับ ในโลกโซเชียลกระหึ่มมากเลยแล้วก็มีการถูกบูลลี่เยอะมาก ในการที่ Arsenal ของเราครับซึ่งปีนี้กลายเป็นว่าที่แล้วนะ ว่าที่รองแชมป์ซึ่ง ถามว่าตัวผมรู้สึกอะไรไหมผมอย่างที่บอกไงผมเคยบอกมาแล้วใช่ไหม ว่าสำหรับผมผมโอเคแล้วครับสำหรับในฤดูกาลนี้ หลายคนรับไม่ได้กับการที่เราจะต้องเป็นรองแชมป์สามปีติดบอกว่านี่มันคือความล้มเหลว มันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเราจะเป็นรองแชมป์สามปีติดนี้ไม่ได้ <laughs> นะเดี๋ยวนะอันนี้เอาคำพูด จากที่อื่นมาก่อนนะบางคนบอกว่าถึงเวลาแล้วที่มิเกล อาร์เตต้าจะต้องวางมือ นะต่อสัญญาไปถึงสองพันยี่สิบเจ็ดนะอ่า ไม่ได้แล้ว ไม่งั้นมันจะเป็นการย่ำอยู่กับที่ทีมอื่นเข้าไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะแล้วเราจะมาชื่นชมกับการเป็นรองแชมป์สามปีติดนี้ไม่ได้ ผมห้ามความคิดของคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ขณะที่ความคิดผม ผมก็สามารถแสดงออกได้เต็มที่ ผมเคยบอกมาก่อนพี่น้องแล้วว่าช่วงที่เราประสบปัญหาตั้งแต่บาดเจ็บหลักๆบาดเจ็บอะนะ ไม่อยากจะไล่แล้วไม่อยากจะไล่ย้อนแล้วหลายคนก็คงจำได้แหละว่าใครบาดเจ็บมั่งและตัวบาดเจ็บของเรานี่แม่งตัวหลักล้วนๆเลย เราเล่นไม่มีศูนย์หน้ามาร่วมสามเดือนนะ เล่นศูนย์ไม่มีศูนย์หน้าจำเป็นไม่มีศูนย์หน้าอาชีพอยู่เลย ร่วมสามเดือนเราการเราขาดไคลเบนเชียซุสซึ่งฟอร์มกำลังดี นะครับขาด คลายฮาวเวิร์ดตามไปอีก ซึ่งไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ก็คงปีหน้าฤดูกาลหน้านะครับเราเสียบูกโยซาก้าไปร่วมสามเดือนเหมือนกัน นะ เราเคยขาดกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดครับเราขาดคาราฟิโอลี่เราขาดพี่เสือเบนไว้ นะ นี่คือสิ่งต่างๆที่เราเผชิญมาตลอดในฤดูกาลนี้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันทำให้ส่งผลกระทบกับทีม หรือว่าใครคิดว่าไม่ใช่เม้นมา อาการบาดเจ็บที่มันส่งผลกระทบกับทีมกับแท็กติกของพี่มิเกลเดต้า บางคนบอกแท็กติกดีไม่จำเป็นจะต้องไม่จำเป็นไม่เกี่ยวกับเรื่องการส่งผลนักเตะอันนั้นไปคิดใหม่ ท่านคิดได้แต่ผมแนะนำให้ท่านไปคิดใหม่ ให้ท่านไปคิดใหม่ เห็นไหมเราประสบปัญหาตลอดเลยตลอดเลย เราแทบจะไม่เห็นชุดนักเตะสิบเอ็ดคนแบบเดิมเลย นานแค่ไหน ล่าสุดนี้ ที่เสริมเป็นไว้มาร์ติเนกาดบุกโยสกานั่นเป็นสามคนตัวหลักที่เป็นแบ็ค ทางขวาของเราอะ เรานานแค่ไหนเราไม่ได้เห็นพวกเขาพอพร้อมกันอะ นานแค่ไหน ถูกไหม เออ เราขาดบุกโยซาก้าถูทางขวาบอดเลยเราต้องใช้อีธานลงมาช่วยใช้ลายฮิมมาช่วยใช้เลนโดทอสซามาช่วยโอ้โหนะ เราขาดคายเบนเจซุสเราขาดคายฮาวแบกเราต้องดันมิเกลเมริโน มาช่วย เออแล้วก็ทำผลงานได้โอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ พี่ต้าใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรนักเตะที่มีอยู่เนี่ย ได้อย่างดีมากๆสำหรับความคิดผมนะครับและโอเคมันแน่นอนแล้วล่ะว่ามันน่าจะจบลงด้วยการเป็นอันดับสองถ้าไม่ถูกแซงซะก่อนนะเรามีนำแต้มนำอันดับสองอยู่เจ็ดแต้มใช่ไหมอ่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราน่าจะจบรองแชมป์ นะครับซึ่งมันจะเป็นรองแชมป์สามปีติดถามใจพี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี ของทีฮวยในห้องนี้แหละ รู้สึกยังไงกับการที่เราเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกสามปีติดติดเม้นมา สามปีติดเม้นมา เม้นมานะ อ่าเดี๋ยวใครเม้นถูกใจเดี๋ยวมีรางวัลให้ เอาความรู้สึกโดยที่ไม่ต้องคิดว่าจะต้องมาเอาใจผมนะเอาความรู้สึกของท่านเลย ท่านรู้สึกยังไงเพราะอะไร กับการที่เราจะต้องอาจจะต้องเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกสามปีติด นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่ปีที่เราเป็นชุด Invincible ไร้พ่ายในชุดของป๋าอาร์แซนเวนเกอร์ในปี สองพันสาม ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้ว นั่นคือแชมป์ครั้งสุดท้ายของอาร์เซนอลครับอันดับ ปี สองพันหก สองพันเจ็ด ได้อันดับสี่ สองพันเจ็ด สองพันแปด ได้อันดับสาม สองพันแปด สองพันเก้า ได้อันดับสี่ สองพันเก้า สองพันสิบ ได้อันดับสาม สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ได้อันดับสี่ ไปเร็วๆนะ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ได้อันดับสาม สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ได้อันดับสี่ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ได้อันดับสี่ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ได้อันดับสาม สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ได้อันดับสอง สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด อันดับห้า หลังจากที่ป๋าเริ่มวางมือ อันดับห้า สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด อันดับหก สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อันดับห้า และปีที่พี่ต้าเข้ามาครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ได้อันดับแปด แต่ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับในช่วงโควิด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ได้อันดับแปด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้อันดับแปด สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ได้อันดับห้า สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้อันดับสอง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้อันดับสอง และปีนี้เราว่าเราน่าจะเป็นอันดับสองอีก ท่านรู้สึกอย่างไรกับการที่เราจะเป็นแชมป์รองแชมป์พรีเมียร์ลีก สามสมัยติด มันอาจจะไม่ได้เป็นที่น่าจดจำแต่สำหรับผมที่ผ่านมาเราได้เห็นอะไรต่างๆที่มันเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นย้อนหลังไปสองปีซึ่งเป็นปีที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะลุ้นแชมป์ปีนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าเราจะต้องติดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เราดันเก่งเก่งแต่เราประสบปัญหาวิลเลียมซาลิบาเจ็บจำได้ไหมวิลเลียมซาลิบาเจ็บพอเจ็บปุ๊บแมตช์เสมอลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ปุ๊บพลิกเลยสถานการณ์พลิกเลยนะครับฤดูที่ผ่านมาก็มีอาการแบบนี้โดนแซงปาดท้ายมีอาการบาดเจ็บอีกเหมือนกันฤดูกาลนี้ปัญหารุมเร้ามากกว่าสองฤดูกาลที่ผ่านมาอีกนะสองฤดูกาลที่ผ่านมามีเจ็บแต่ว่าจะผัดกันเจ็บแต่ก็ไม่นานแต่บางคนก็จะเจ็บยาวๆเลยแต่ปีนี้เจ็บกันทั่วหน้าและคนที่เจ็บก็คือคีย์แมนทั้งนั้นเออเดนการ์ดซาก้าเชซุสคายฮาแวตมากันเยสลิคาโดคาลาฟิโอลี่เบนไวท์หนักกว่าทุกปีที่ผ่านมาตั้งแต่พี่ต้าบุมมาปีนี้เป็นปีที่หนักที่สุดที่ผ่านมาแต่แต่เราทำผลงานอยู่เป็นอันดับสองมาตลอดเลยลองคิดดูว่าเพราะอะไรเพราะอะไรนะครับในการที่แมนซิตี้ drop ลงมาแต่ลิเวอร์พูลก็ขึ้นมามันก็เป็นจังหวะของเขาจริงๆนะแล้วก็เป็นจังหวะของเราที่เราเจอปัญหาแบบนี้ขึ้นมามันก็ช่วยไม่ได้มันก็เต็มที่แล้วแต่เรายังคงเป็นที่สองนำหน้าทีมชั้นนำหลายๆทีมนำหน้าทีมเงินถุงเงินถังหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นแมนซิไม่ว่าจะเป็นเชลซีนะไม่ว่าจะเป็นแมนยูพวกนี้เงินถุงเงินถังมากกว่าเราทั้งนั้นแต่เราอยู่เหนือพวกเขาหมดเลยเหนือพวกเขาหมดเลยผลงานเอฟเอคัพไม่เป็นไรตกรอบผลงานลีกคัพตกรอบรองชนะเลิศผลงานในแชมเปี้ยนลีก ยู ซี แอล เราเข้าถึงรอบรองชนะเลิศและเราเหลืออีกสองแมตช์ที่เราจะลุยไปถึงรอบชิงให้ได้ ทำไมผลงานของเรายังคง ดีเหมือนเดิม ทั้งทั้งที่ปัญหามันมากกว่าเดิม คุณต้องให้เครดิตพิต้านะครับ ให้เครดิตสตาฟ ให้เครดิตนักเตะ ให้เครดิตพี่ต้าที่เขาต้องวางแผนแต่ละนัดแต่ละนัดเนี่ยแม่งแทบจะโคตรยากโคตรลำบากเลย กำลังมาดีเอาไอ้คนนี้ขาดทำยังไงต้องเอาใครลง นะกำลังมาดีคนนี้เอาทางขวาไปอีกแล้ว เอากำลังดีเลยกองหลังกองหลังกำลังแข็งแกร่งกำลังแบบโอ้โหกำลังหนาแน่น ไปอีกแล้ว เห็นปะ ศูนย์หน้ากำลังดีคายเบนเชซุสกำลังโอ้โหกลับมายิงแบบระเบิดเถิดเทิงจำได้ไหมช่วงนั้นโอ้โหแฮตทริก ไปอีกแล้ว คายแวร์ที่หวังจะมาช่วยทีมได้ก็เป็นศูนย์หน้าจำเป็นได้โอเค ไปอีกคนหนึ่ง เห็นไหมครับปัญหามันเยอะ ไม่ต้องมาบอกนะว่าผมติ่ง ผมไม่ได้ติ่งใครทั้งนั้นผมติ่งอาร์เซนอล ผมเป็นติ่งของทีม นะครับผมเป็นติ่งของทีมเพราะนั้น เราดูแล้วกันทำไมยังได้ขนาดนี้เราบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้เรอัลมาดริด ซึ่งจะมีกี่ทีมที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกและบุกไปชนะ เรอัลมาดริด ไปค้นประวัติศาสตร์ดู ชนะในบ้าน สามศูนย์ บุกไปชนะเขาอีก สองหนึ่ง สกอร์รวม ห้าหนึ่ง เรอัลมาดริดยังตอนนี้ยังเถียงกันไม่เลิกเลยในเพจเรอัลมาดริดเรื่องของการที่ตกรอบด้วยน้ำมือของอาร์เซนอลซึ่งเขามองว่า ทีมเขาเหนือกว่าตอนนี้ยังทะเลาะกันไม่เลิกเลย จริง ในขณะที่พวกเราบางคนรู้สึกไม่พอใจโอ้โหนะ อันนี้เอามาพูดถึงความรู้สึกของคนทำช่องแล้วกันนะครับ ต้องชื่นชมพี่ต้าไม่รู้ยังไงผมก็ใช้คำว่าชื่นชมแหละ ถ้าครบครบ ถ้าครบครบผมว่าเรายืนระยะได้แต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้มันแก้ไขไม่ได้มันก็ต้องเดินหน้าต่อถูกป่ะเราจะเดินหน้าต่ออย่างไร พี่ต้าก็แสดงให้เห็นแล้ว เราเล่นกับทุกทีมได้หมด นะ ต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเดี๋ยวมีแมตช์สำคัญข้างหน้าจะต้อง rotation พักนะจะต้องพักแล้วก็เล่นกี่นาทีอ่าตัวนี้ เล่นกี่นาทีและให้พักคนที่พักอยู่เดี๋ยวจะได้ลงเล่นไปกี่นาทีเพื่อให้ความสม่ำเสมอให้ความต่อเนื่องของจังหวะและร่างกายของนักเตะ ที่ต้องเข้ากับแผนแท็กติกของพี่มิเกลอาร์เตต้า ขอบคุณสตาฟโค้ชชื่นชมสตาฟโค้ชโดยที่ช่วยกัน บำรุงทั้งร่างกายบำรุงทั้งจิตใจอ่ะ การที่เราไปเยือนเรอัลมาดริดนะพวกเราจะต้องหัวใจสิงแค่ไหนอ่ะ ถูกป่ะ จะต้องสวมหัวใจสิงแค่ไหนที่สู้กับเขาอ่ะท่ามกลางบรรยากาศที่แม่งโคตรคุณก็เห็นกันอยู่ แต่แต่เราแม่ง สู้ได้เต็มที่เลย เห็นไหมเพราะนั้น วันนี้ถึงบอกพูดแบบไม่มีสคริปต์พูดแบบเอาหัวใจพูดเลย การที่เราเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกสำหรับผมผมยกนิ้วให้ครับ นิ้วโป้งแล้วก็ชูว่ากู๊ดยอดเยี่ยมนะกดไลค์ให้เลย นะปีหน้าว่ากันใหม่มันก็ต้องอย่างนี้อ่ะ มันจะมีคำไหนที่จะต้องใช้อ่ะก็เลยว่าผลงานทีมมันยังโอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวเชื่อไหม เดี๋ยวเชื่อไหม เกิดเราจะพลัดจับผลูไปคว้าแชมป์ถ้วยบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งผมไม่ต้องไม่ต้องมาบอกผมออกตัวนะทุกคนมันมีความหวังเว้ยสี่ทีมแฟนบอลสี่ทีมเนี่ยมันมีความหวังทุกคนเนี่ยและความหวังก็คือแชมป์ถูกไหมอ่ะ อ่ะใครเป็นแชมป์อินเตอร์ไม่หวังมั่ง ถูกไหมใครเป็นแชมป์บาร์ซ่าไม่หวังมั่งใครเป็นแชมป์เปแอสเชไม่หวังมั่งเพราะฉะนั้นแฟนอาร์เซนอล พอมีความหวังพออยากจะตั้งความหวังขึ้นมากลายเป็นออกตัวโว้ย ระวังหน้าแหกนะพี่ไปดูหน้าเนี่ยแม่งแหกไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยับไปหมดแล้วหน้าแหก แต่ตายไหม ยังหายใจได้ <laughs> ยังกินแก้หวยอร่อยนะยังมีความสุขกับการทำงานทุกวันไม่เคยตายเพราะทีมรัก ประสบความล้มเหลว แต่ในปีนี้จะเรียกประสบความล้มเหลวไม่ใช่ นะครับพูดกันแบบนี้ แต่เชื่อไหมล่ะอย่างที่บอกถ้าปีนี้เราคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขึ้นมาได้ พวกคุณก็ต้องกระดีกันดากันเหมือนเดิม ลืมไปหมดละรองแชมป์พรีเมียร์ลีกลืมไปหมดละ จงพอใจครับ เขาบอกว่าเวลามองให้มองดูคนที่ต่ำกว่า คุณมองดูทีมที่ต่างๆที่เขา เคย เคยเหนือกว่า ตอนพี่ต้าเข้ามาทีมเหล่านี้เหนือกว่าเรา ทีมเหล่านี้เคยแย่งโควต้าแชมเปี้ยนลีก มากกว่าเราเคยปาดหน้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดสุดท้ายกับเราก็ทำมาแล้วแต่ทีมเหล่านี้ต่างๆมองลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างไร และดูของเราเรายังมางาดอยู่บนตารางอยู่ เพราะฉะนั้นสำหรับผมผม happy ครับกับสถานการณ์ทีมตอนนี้และ move on แล้วจากพรีเมียร์ลีก move on แล้วผม move on ไปตั้งหลายนัดแล้วนะถ้าใครจำได้ไปดูคลิปย้อนหลัง move on แล้วตอนนี้มุ่ง ไปที่แชมเปี้ยนลีกแล้วแล้วผมทำข้อมูลมาสำหรับเปแอสเชแล้วเดี๋ยวจะเอามาคุยกันนะในช่วงที่เราไม่มีแข่งนะครับอันนี้คือความรู้สึกจากใจจากผมเพราะนั้นอยากให้พี่น้องแสดงความรู้สึกกันมาว่าท่านรู้สึกอย่างไร นะกับการที่เราเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกสามปีติดเนี่ยท่านรู้สึกยังไง นะครับผมพูดไปแล้วนะก็เม้นกันมาถ้าไอ้เม้นไหนถูกใจเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับเช้านี้ก็คงจะประมาณนี้นะไม่มีเนื้อหาไม่มีทั้งสิ้นเอาความรู้สึกจากใจละกันเพราะว่าแหม่มันก็คือเหลือเกิน เรื่องการที่จะเป็นจะตายเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยติดแต่ตายกันแล้ว <laughs> ตายเมื่อไหร่บอกด้วย <laughs> นะอ่ะก็ประมาณนี้ละกันครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆนะครับโหคลิปโฆษณาโคตรเยอะก็ดูกันหน่อยละกันถือว่าสนับสนุนนะครับ ถ้าท่านรักอยากให้ช่องอยู่ท่านก็ต้องสนับสนุนอ่ะก็พูดตรงๆอ่ะหลายช่องตอนนี้ถอดใจแล้วนะครับ ถอดใจแล้วนะเพราะอะไรแฟนบอลนอนน้อยต้องยอมรับว่าน้อยกว่าชาวบ้านเขาทีมเรามันไม่ได้ทีมการตลาดทีมเรามันไม่ใช่ทีมอันดับหนึ่งของโลกนะทีมเรามันไม่ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะกูรูก็มีน้อยนะก็จะมีไอ้ปากหมานี่แหละที่มีสู้อยู่นะครับดังนั้นเขาก็จะอัลโหลสวัสดีครับโอ้อันนั้นอันนั้นไม่ว่าการสไตล์เขาสไตล์ผมผมไม่มีหงองไม่มีหยอนะไม่มีไม่หยองอ่ะนะคนกูรูหมีแดงเมื่อวานก็บอกโอ้ปืนสิ้นลมสิ้นลมพ่อง <laughs> ปืนสิ้นลมแหมสิ้นลม คิดได้ไงวะนี่แหละเขาพร้อมที่จะกระหน่ำเรา เขาพร้อมที่จะเหยียบซ้ำเราในวันที่เราพลาดแม้กระทั่งแค่หลุดเสมอเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเหยียบถล่มซ้ำเติม นึกออกไหม ไปดูดิเป็นแบบนี้จริงๆหัวเราะกักกักกักโอ้โยนแชมป์แล้ว นะขนาดลิเวอร์พูลยังไม่แข่งเตรียมสลักถ้วยชื่อถ้วย ได้ <laughs> ไหมได้ ทำแต้มหลุดอีกแล้วอ่ะโยนแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลอืมเห็นไหมนะ เขาพร้อมที่ขยำเราเขาพร้อมที่จะ ซ้ำเติมเราอยู่ตลอดเวลา <laughs> เพราะนั้นก็ ไม่แข็งแรงจริงก็ นะหยองไป แต่ <laughs> ผมไม่มีหยองอยู่แล้วนะไฟไฟนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอยากสนับสนุนกันก็เข้ามาดูคลิปยาวๆมีกำลัง มีสะดวกก็สินคงสินค้ามีให้เลือกนะถ้าอยากให้ช่องอยู่ต่อลุยต่อก็ผมก็อยากจะได้การสนับสนุนเหมือนกันนะถ้าผมเป่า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 คนเดียวโดยไม่มีอะไรสักวันหนึ่งก็ต้องถึงเวลานะเหมือนกับหลายช่องที่กำลัง มีกระแสอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามฐานจังหวัดชายแดนภาคใต้และที่ที่เกิดเหตุสตงด้วยทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วอ้อ ลืมไปวันอาทิตย์นี้อ่าวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวได้ร้านแล้วไงเดี๋ยวจะแจ้งวันนี้แสดงสปิริตนะแสดงสปิริตครับเดี๋ยวจะไปเตรียมฉลองแชมป์กับลิเวอร์พูลนะฉลองแชมป์กับพี่ๆน้องๆลิเวอร์พูลเขาก็จะเชิญกันมาแล้วอ้าวไปตกปากรับคำแล้วต้องไป นะ ก็อย่างที่บอกไง ถ้าพร้อมอ่าเราเป็นผู้แพ้ที่ดีและพร้อมที่จะแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะอ่าเดี๋ยววันอาทิตย์ว่ากันเจอกันแล้วเดี๋ยวนำคลิปบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับผมเจอกันในวันพรุ่งนี้นะสวัสดีครับ <laughs>